เอ้ย มันต้องอย่างนั้นสิวะ เออ ชื่นอกชื่นใจไปขอสักตัวหนึ่งอะ โอเคครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในช่องน้องแมวดำตัวอ้วนกลมหรือช่อง blackcat อีกเช่นเคยครับ ห่างหายกันไปนานสำหรับเกม Cookie Run Kingdom นั่นเองนะ วันนี้ก็มีอะไรใหม่ๆมาอีกแล้วครับ ท่านหวังว่าจะเรียกคนดูกลับมาได้นะครับ หรือว่าเรียกคนเล่นกลับมาได้นั่นเองนะครับสำหรับคุกกี้ใหม่ระดับ Ancient นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าคุกกี้ตัวใหม่เนี่ยมีกี่ตัวนะครับ ไปดูที่คุกกี้ตรงนี้ก่อนเลยนะครับ เลื่อนมาด้านล่างนะครับ อ่า เราจะเห็นว่าจะมีคุกกี้สองตัวนะครับ ที่โผล่ขึ้นมานั่นเองครับ เรามาดูที่คุกกี้ระดับ Epic กันก่อนครับ อ่า ได้แก่คุกกี้ลูกเกดดำนั่นเองครับ ในสายซุ่มโจมตีนะครับ เดี๋ยวเรามาอ่าน skill กันก่อนนะครับ แม้จะแฝงตัวมาเพื่อร่วมทางก็ไม่อาจจะหนีสายตาคุกกี้รสลูกเกดดำได้นะ อะไรวะเนี่ย ซ่อนตัวจากความมืดและสร้างความเสียหายรุนแรงหลายครั้งให้แก่เหล่าศัตรูที่อยู่ตรงกลางในพริบตาเดียวความเสียหาย เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ น่าจะคล้ายๆซอสพริกหรือเปล่าผมก็ยังไม่เคยดู skill นะครับ อ่า เดี๋ยวไปว่ากันอีกทีหนึ่งอ่า ตัวต่อไปนี่เลยทีเด็ดที่เราต้องตามหาครับ คุกกี้ระดับ Ancient นะครับ อ่า ตัวนี้เป็นคุกกี้อะไรเนี่ย เพียววานิลา อ่า ตามเนื้อเรื่องแรกเลยที่เราเคยเห็นกันนะครับ มาดู skill กันดีกว่า ใช้ไม้กายสิทธิ์ดอกวานิลาส่องแสงที่นุ่มนวลและอบอุ่น เรื่องอะไรเนี่ย แสงเรืองเรือง <laughs> จะส่องกระจายไปไกล และช่วยฟื้นฟูพลังชีวิตของผองเพื่อนทั้งหมด และสร้างโล่ตามสัดส่วนของพลังชีวิตสูงสุดนะครับ ฟื้นฟูพลังชีวิต หนึ่งร้อยแปดเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตี โล่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิตสูงสุดนาน สาม วินาที คล้ายๆ คล้ายๆคัสตาร์ด อืม คล้ายๆคัสตาร์ดนะ คล้ายๆ โอเค ระดับนี้ Ancient นะครับ โอเค มีอะไรใหม่อีกนะครับ ในส่วนนี้ มาในในส่วนของ กิจกรรมนะครับ กิจกรรมก็จะมีแสงแห่งความจริงนะ ในส่วนนี้ก็จะมีกิจกรรมเพิ่มเข้ามานะครับ สะสมเจ้าแสงอะไรก็ไม่รู้เนี่ย นะ ในส่วนตรงนี้ เราก็จะมี episode ใหม่เข้ามานะครับ อ่า เก้ากับสิบนั่นเองนะ อ่า นี่ก็ได้เพชรด้วยนะครับ โอเค แล้วก็มีจุดเริ่มต้นของทั้งสิบล้านอาณาจักรนะครับ มาดูในส่วนตรงนี้กันบ้างครับ นี่ของตกแต่งนะ ก็จะมีเพิ่มเข้ามาที่ผมเห็นหลักๆอยู่สองตรีมด้วยกันนะครับ จะมีสารานุกรมต้นไม้นานาพันธุ์นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นต้นไม้หลากหลายมากเลยนะ เรียกได้ว่าธีมเขียวต้องมางานนี้นะครับ ธีมเขียวต้องมาแล้วแหละ เออ ต้นไม้เพียบเลยนะครับ แล้วก็มาอีกส่วนหนึ่งนะครับ ตรงนี้จะมีอาณาจักรแห่งสันติและการรักษานะครับ โอ้โห สวยงามมาก ปราสาท ห้าพัน ในส่วนนี้ผมต้องเก็บเพชรไปด้วยนะ เอาไว้ซื้อ นี่ฮะ ต้องมีอ่ะ ของต้องมีนะ ของตกแต่งเนี่ยอย่างน้อยก็มี เจ็ดพัน นี่หว่า ต้องเก็บเพชรไว้ เจ็ดพัน เจ็ด เก้าพัน เนี่ย นี่ขนาดเขาแจกมันตั้งเยอะนะ เขาแจกมา หมื่นสามพัน นะครับ เยอะมาก อย่างนั้นเราต้องเก็บเพชรไป เก้าพัน เพื่อซื้อของตกแต่งนี้นะครับ เออ ของแต่งใหม่สวยมากนะครับ สวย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  เออ สวยงามนะ มีพื้นมงพื้นใหม่ด้วยนะครับ นี่ ในส่วนนี้ผมก็แต่งบ้านไปแล้ว ยังไม่เสร็จเลย <laughs> ทำมาเป็นอาทิตย์แล้วยังอยู่ ยังอยู่เท่าเดิมเลยฮะ เดี๋ยวค่อยแต่งใหม่อีกทีนึงนะครับ ในแพทใหม่ก็มาแล้ว โอเค ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเราไปดูตรงสุ่มกันดีกว่านะครับ อ่า ผมหวังว่าจะได้คุกกี้ลูกเกดไปอย่างน้อยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดอัตรากันนะครับ รายละเอียดอัตราของคุกกี้ลูกเกดดำเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่สี่ศูนย์ น่าจะเท่ากับ EPIC ทั่วไปนั่นแหละนะครับ ส่วนคุกกี้เพียววานิลาก็ ศูนย์จุดศูนย์ห้าสี่ ก็หวังว่าจะหลุดอะไรมาสักสักตัวหนึ่งอะอะนะ ไม่คาดหวังอะไรมากนะครับ ถ้าได้มาก็จะรีวิว ถ้าไม่ได้ก็คงไม่ได้รีวิวนะครับ หวังว่าดวงผมจะมีบ้าง อันนี้ทรงเศษผมก็เก็บไว้นานและไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มสุ่มกันเลยดีกว่านะ ส่วนไอ้ฉากเก้าฉากสิบเดี๋ยวเข้าไปดูกัน ถ้าเกิดได้ตัวเดี๋ยวไปรีวิวนะ โอเค ขอแรงใจด้วยคุณผู้ชมนะครับ หวังว่าผมจะได้อย่างน้อยอย่างละตัวนะครับ <laughs> โอเค ไปเริ่มกันเลย สุ่มสิบครั้ง ไป เอ้ย มันต้องอย่างนั้นสิวะ เออ ชื่นอกชื่นใจไปขอสักตัวหนึ่งอะ เอาตัวใหม่นะ ตัวเก่าไม่เอานะ ตัวใหม่นะ เออ คุกกี้ตัวแล้วผมก็ไม่ได้ แอนมอนน่ะ เศร้าชิบหายเลย ไม่ได้รีวิวด้วย เออ ดวงพี่ต้องมาแหละ คุณผู้ชม เชื่อผมไหม แบบ Ancient มา ตัวอื่นเยอะแยะ อย่าบอกนะตัวเดียวอ่ะ อีกตัวได้ปะอย่ามาทรงแบบแอลมอนไม่ได้นะ โอ้โห พีคไม่อยากได้ เฮ้ย โอ้โห มาเป็นเศษนะ มาเป็นเศษมาต้องพอแล้ว เป็นตัวดิ ขอเป็นตัว ต้องมาแล้วจังหวะนี้ คุกกี้ลูกเกดดำก็ได้
깜깜한 어둠 속도 상관없어. 난 전부 보이니까. 거기 멈춰.
เป็นไงฮะ
넌 뭐 지?
คุณผู้ชม
침입자 냐?
คนมันจะมีดวงอ่ะนะ ขอถ่ายรูปแป๊บหนึ่งนะ ไม่พูดเยอะ ไม่กรีดเยอะนะครับ คนมันจะมีดวงนะครับ ดูตาของน้องสิ แหม เป็นออร่ามาเลย รู้สึกว่าคุกกี้ลูกเกดดำเป็นผู้หญิงเหรอ เหมือนเป็นเสียงผู้หญิงนะ เออ ไม่แน่ใจผู้หญิงผู้ชายแต่เหมือนเสียงผู้หญิงนะ ปรบมือผมหน่อย ได้ทั้งพริกทั้งสายนินจาเหมือนกันเลยนะฮะ เออ แต่พริกไม่อยากได้แต่อยากได้คุกกี้ลูกเกดดำ แถม แถมคุกกี้เพียววานิลลาอีกตัวได้ไหม โลภคอสามเลยได้ป่ะ เออ ก็ยังโอเคนะ ยังได้เชยชม เรายังได้เชยชมกัน เออ เรายังมีเพชรเหลือนะครับ เดี๋ยวเราจะไปสุ่มตรงนี้กันก่อนนะครับ เผื่อฟุกได้มานะ โอเค เอาเศษตรงนี้ก่อนแล้วกัน นะ ปึ๊บ อ่ะโอเค ถ้าไม่ตาหัวใจผม skip เลย <laughs> ถ้าไม่ตาหัวใจ skip เลยนะครับ เปิดเศษเขาเรียกว่าตัดหน้าเค้ก โอเค skip เลย สักตัวได้ไหม ลูกเกดตัวก็ได้ โลภเหมือนกันลูกเกดตัวได้ไหม โอ้โห แม่มด แม่มดไม่ส่งสายตาอะไรให้ผมเลยนะครับ ตอนนี้ น่า น่านะ โอ้โห โยนทิ้งโยนทิ้งโยนขว้าง นะ ไม่เห็นใจกันบ้างเลย นะ นะ อะไรวะ เอามาทำไมใส่จิ้งจอกอะ ตาหวานสักรอบนึง ดวงพี่ต้องมาแล้ว จังหวะนี้ โอ้โห ตานี้ โอเค skip เลย อ่ะ มีเพชรอยู่ครับ เดี๋ยวเราเปิดกันสักหน่อยดีกว่า แต่ผมจะไม่เปิดหมดนะ ผมจะเปิดนิดๆหน่อยๆครับ สักเท่าไหร่ดี สักหมื่นสองแล้วกัน อืม สักหมื่นสองพอครับ สี่รอบ อ่ะ เอาสี่รอบพอนะ ผมต้องเก็บเพชรไว้ซื้อของตกแต่งครับ เอาแค่หมื่นสองพันเพชรพอสี่รอบนะ สี่โลนะครับ ตรงนี้นะ แต่ผมจะเปิดเศษก่อนนะครับ จะเปิดเศษก่อน ได้ไหม เอ้ย <laughs> ผมว่าลูกเกดต้องมาอีกตัวแล้วคุณผู้ชมเชื่อผมปะ เออ ลูกเกดต้องมาอีกตัวแหละ แอดมอนไม่ได้ วันนี้พี่ต้องมาบอกลูกเกดอะ แล้วถ้ากระดับ Ancient มันจะเป็นยังไงวะ แสงเสริง เฮ้ย เฮ้ย เปิดนานผิดปกติเนี่ย มีความหมายได้ว่า สายเขียวก็มา โอเค ก็ยังดี ยังดี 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 ยังถือว่า ป่าหน้าเคได้ดีฮะ อีกตัวได้ไหมอะ โอเค ไม่ได้ละ ไม่น่าเลย อีกตัวหนึ่งแน่ ขอเพื่อความสบายใจ นะ ขอแบบ ตาหวานๆให้พี่อ่ะ แล้วก็แบบลูกเกดลอยมา อ่าโอเคโอเค อีกรอบหนึ่งนะ นะนะอีกสักตัวหนึ่งลูกเกดตัวหนึ่ง เออ โอ้ไม่ละเศษนะไม่เอาเศษเอาตัวต้องการตัว นะ เออ อะไรจะยากขนาดนั้น ขอ ลูกเกดพี่สักลูกหนึ่งนะ นะจ๊ะแม่มดจ๋า โยนทิ้งโยนขว้าง เศษสุดท้ายนะขอของฟรีหน่อยนะ อุตส่าห์ดองนั่นนางขอของฟรีหน่อย please please โอเค เปิดสี่โลนะครับสี่โลเรามาลุ้นคุกกี้ลูกเกดไปพร้อมๆกันนะแล้วก็ลุ้นคุกกี้เพียววานิลาด้วยแล้วกันโอเค โลแรกไปจ้ะ ดึงก็ให้ โอ้โห skip เลยอย่างงี้กูเกลียดมึง <laughs> กูเกลียดมึงไอ้พ่อมดกู skip เลยโอ้ได้เศษ ได้เศษพรึบพรับ โอเคโลที่สองครับไป เออมันต้องงี้สิเว้ย เออ คุกกี้เพียววานิลาต้องมาแล้วคุณผู้ชม นะนี่โลที่สองนะนับไว้ก่อนเดี๋ยวลืม มาไหม ผมไม่รู้ว่าแสงเป็นไงว่าผมไม่เคยได้นะอย่างนี้มันก็คือได้ epic อะ แต่มันจะเหมือนกันไหมแสงเหมือนกันว่าไม่รู้นะ อ่าเศษ epic มา นี่แหละ นี่แหละ แลซ้ายแลขวา มาทำหอกเลยคุกกี้แพนเค้ก อุ้ย เอ้ยมาปะเนี่ย ลูกเกดก็ได้หรือ <laughs> ไม่ขอเยอะลูกเกดก็ได้ อัน เพียววานิลาก็ดี โอเคได้ลูกเกด สองตัวหน่อยไม่เป็นไรยังถือว่าโอเค ถ่ายรูปนิดนึงอ่ะโอเคยังถือว่าคุยกันได้ครับยังคุยกันได้ โอเค โลที่สามครับไป โอ้โหพ่อมดมาจบข่าว skip เลย โลสุดท้ายท้ายที่สุดนะครับอันนี้โลสุดท้ายจริงผมไม่อยากเปิดเยอะนะเดี๋ยวจะ <laughs> หมดหน้าตักเดี๋ยวไว้ซื้อของตกแต่งด้วยนะครับอ่ะโลสุดท้ายนะครับคุณผู้ชมเป็นกำลังใจให้ผมเลยนะหวังว่าจะได้ลูกเกดสักตัวหนึ่งก็ได้ไม่ขออะไรมากหรือขอแบบ cover ออกมาแล้วกันอย่าเป็นพ่อมดนะ ไป สองหัวได้ปะวะสองหัวก็ห้าสิบห้าสิบนะ โอ้ จืดชืด เออ คงไม่ได้รีวิวคุกกี้แล้วแหละ นะ โอเค เออ ลืมดูสมบัตินะครับ ลืมดูสมบัติ ขออนุญาตดูสมบัติก่อนนะมีอะไรใหม่ไหม สมบัติใหม่ไม่มี โอเค ไม่มีนะ งั้นผมคงได้รีวิวคุกกี้ลูกเกดนะครับ คงจะได้รีวิวแค่ตัวเดียว ส่วนระดับ Ancient เนี่ย <laughs> ช่างมันแล้วกันนะครับ เก็บเพชรไว้ก่อน อ่ะ เดี๋ยวเราไป ลอง skill คุกกี้ลูกเกดกันนะครับ ไป ในตรงนี้จะมีฉากเก้ากับฉากสิบเข้ามา เดี๋ยวเราไป test ฉากเก้ากันเลยนะครับ ในระดับปกตินะครับผม
어둠 마녀 쿠키님? 어둠 마녀 쿠키. 그치만 시선이 느껴지는 것 같은데 기분 탓인가?
อ่าในส่วนนี้เดี๋ยวผมจะเอาไปแทนชะเอมแล้วกัน อ่ะ
사실 단체 행동은 익숙하지 않아.
โอเค ไป
여기 있었구나. 한참
블랙 레이즈 마 쿠 키.
อ๋อมีในเรื่องของคุกกี้ลูกเกดดำด้วยนะครับ
습격은 벌 써 시...
야!
어둠 침이 블랙 잘 된.
으아! 깜 먹을
오래 묵은 쿠키처 럼 딱딱 해.
แต่เราได้มาแล้วไม่ใช่ปัญหา เราได้มาแล้วนะ
숨어도 소용없어.
선생님이 하는 거 잘 봐.
อุ้ยมองไม่ทันเลย
그분을 위해.
มองไม่ทันน่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว รู้สึกว่าคล้ายๆนะ ผมว่าคล้ายๆ ดูสิ
숨어도 소용없어.
อ๋อเป็นเงาเออคล้ายๆพริกอ่ะ
그분 을 위해.
อุ้ยทำไมด่านเก้าโหดอย่างวะ ด่านเก้าโหดมาก
선생님이 하는 거 잘 봐.
ด่านเก้าโหดอ่ะ คล้ายๆพริกครับเนี่ยดูนะ
숨 어 도 소용없 어.
จะเป็นเงาแล้วก็บิงเข้าไปตรงกลางเออ
그분을 위해.
คล้ายๆพริกเลย
쉴 수 없어.
ไม่ผ่านด้วย จริงๆคนอื่นน่าจะผ่านครับเพราะว่า
내 가 무너 지다니.
ค่าพลังน่าจะเกิน แสนสามแล้วผมไม่ได้ค่อยได้เล่นนะครับค่าพลังเลยน้อยนะป่านนี้หลายๆคนน่าจะสองสามแสนนะน่าจะสบายสำหรับฉากเก้านะ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ skill คุกกี้ลูกเกดดำนะเหมือนกับ ซอสพริกเลยแต่เปลี่ยนเหมือนแค่เปลี่ยน skin น่ะเอออารมณ์เหมือนซอสพริกเปลี่ยน skin น่ะเท่าที่รู้นะครับประมาณนี้ อ่ะ ในส่วนของคุกกี้นะครับ เพียววานิลาระดับ Ancient เนี่ยก็ ยังไงดีอ่ะ อยากจะเปิดสักหน่อยนะเอาเป็นว่าเดี๋ยวลองเดี๋ยวลองซื้อของก่อนว่าพอปะอ่ะ โอเค ผมซื้อของตกแต่งหมดแล้วสบายใจนะครับหมดแล้วเนาะที่ใช้เพชร เดี๋ยวเป็นว่าได้อีกสองโลอ่ะเราลองสุ่มดูกันอีกสองโล นะผมว่าอาจจะมีสิทธิ์ได้เผื่อจะได้รีวิวด้วยนะครับเดี๋ยวรออีกสองโลสุดท้ายแล้วกันนะครับลองดูนะว่าจะได้คุกกี้เพียววานิลาเปล่าครับ ไป โอ้โหสองหัวไม่น่าเลย โอ้โหดูกีได้เก็บเม็ดเอาไว้ ไม่น่าโลภโลสุดท้ายครับไปเป็นกำลังใจให้ผมหน่อย เอ้ย ไม่แน่ว่ะไม่แน่ไม่แน่ ไม่แน่ว่ะไม่แน่ ว่าผมอาจจะได้คุกกี้เพียววานิลาหรือเปล่าครับมารอลุ้นไปพร้อมๆกันว่าดวงผมจะมาหรือเปล่านะครับวันวันนี้นะ ได้ไหมอะ แสงมันเป็นยังไงวะอาจจะต้องแตกต่างจาก epic ตัวแรกไม่ใช่ แล้วผมว่าแสงแบบเมื่อกี้น่าจะแค่ epic อะ น่าจะแค่ลูกเกดอันมอนมา เฮ้ย ขอแบบ ได้ไหม โอ้กาแฟ <laughs> กาแฟมาไงวะเนี่ย กาแฟไม่เอาแล้ว โอ้โหมาทำไมเราอีกตัวได้ไหมเออสองตัวเบิ้ลมา ขอเป็นเพียวนี่แหละได้ปะ โหดำมาจ้ะ <laughs> ว่าแต่ผมดวงดีกับลูกเกดอ่ะอันมอนไม่เห็นได้อย่างงี้เลยอันมอนนี่เจ๊งเจ๊งแล้วเจ๊งอีกอ่ะ หมดแล้วมั้งผมว่า น่าจะได้แค่ลูกเกดอ่ะ ได้ลูกเกดสามเลยนะ โอเคมันก็มาไว้ทรงเศษอีกตัวได้ไหมอ่ะ โอเคก็ถือว่าโอเคนะได้สองตัวนะครับได้คุกกี้ลูกเกด กับกาแฟมา โอเคคงไม่ได้แหละคุกกี้เพียวนี่นะครับก็คงรวมผมมีเท่านี้แหละนะครับ เออ เท่านี้จริงๆนะ โอเคครับสำหรับ Cookie Run Kingdom นะครับใน patch นี้เนี่ยก็มีอะไรบ้างนะครับมีกิจกรรมเพิ่มเข้ามามีร้านค้านะครับ ธีมใหม่นะครับนี่เดี๋ยวผมซื้อมาแล้วนะธีมใหม่แล้วก็มีในส่วนของด่านเก้าด่านสิบนะครับก็คือนี่เลย มีส่วนของด่านเก้าด่านสิบเพิ่มเข้ามานะครับในตรงนี้นะแล้วก็จะมีคุกกี้สองตัวที่เพิ่มเข้ามาก็จะมีคุกกี้ลูกเกดนะครับหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็จะมีคุกกี้ เพียวนาระดับ Ancient นะครับอันนี้ผมไม่ได้นะหวังว่าคุณผู้ชมจะเปิดได้นะครับก็ขออวยพรให้คุณผู้ชมเปิดได้ตัวนี้ด้วยแล้วกันนะครับโอเคครับคุณผู้ชมสำหรับช่องน้ำมันโต้นกลมหรือช่อง blackcat นะครับในการรีวิว patch ใหม่นะครับ Cookie Run Kingdom ก็ต้องขอจบไว้อย่างนี้ครับหวังว่าคุณผู้ชมจะดวงดีเหมือนผมนะอย่างนั้นผมก็ได้คุกกี้ลูกเกดมาซึ่งไม่รู้ดีหรือเปล่าก็ <laughs> คงจะเหมือนซอสพริกกับผมว่านะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็หวังว่าคุณผู้ชมจะได้คุกกี้เพียววานิลาเนาะขออวยพรให้ทุกคนได้แล้วกันนะครับสำหรับครับช่องแม่น้ำต้นกลมต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะจ๊ะ จุ๊บๆทุกคนนะครับ